เลยนะคะ
เดี๋ยวนอน
รางวัลนี้ได้รางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม
ครับ ครับผมก็ ดีใจ มากครับ แล้วก็เอ่อก็ขอบคุณทุกคนไปหมดแล้วบนเวทีขอบคุณยาวมากครับผมก็ก็เป็นรางวัลที่ ที่ที่ เป็นกำลังใจที่ดีในการแบบทำงาน แสดงเป็นนักแสดงอย่างตั้งใจต่อไปครับ
อืม
ความรู้สึกตอนที่ประกาศรางวัลแล้วเป็นชื่อเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่เจษ
ก็ เอ่อดีใจ <laughs> แต่จริงๆก็เรา
คาดถึงไหมคะพี่เจษ
ไม่ได้คาดขนาดนั้นครับ เพราะว่าเราเห็นแคนดิเดตแต่ละคนเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็ก็เหมาะสมทั้งนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จริงๆมันหลายปัจจัยมากครับที่แบบ โฟร์ Minutes ออกมาได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งทาง Be On Cloud ด้วย ก็ขอบคุณทุกคนอันนี้เป็นรางวัลของทุกๆคนใน โฟร์ Minutes แล้วกันครับ
ภูมิใจกับคุณหมอทำไหมคะ
ภูมิใจกับคุณหมอไทม์ครับ ก็เลิกด่ากันได้แล้วครับเขา <laughs> เขามีเหตุผลของเขาครับผม
เออแต่ว่าวันนี้ทุกอย่างมันก็ประจักษ์แล้ว
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่แบบโหวตกันมาใช่ไหมครับ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการ
อืม
ขอบคุณทางรางวัล Thailand Y Content Awards ด้วยนะครับ
อืมอยากบอกอะไรกับแฟนๆที่ติดตามเราเรื่องนี้ไหมคะพี่เจษ
ก็เออจริงๆตั้งแต่แรกก็ขอบคุณที่เหมือนกับเปิดรับเราตั้งแต่แรก เพราะว่าจริงๆเราก็มาจากอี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 ก เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือน ละครก็คือแฟนๆที่ดูซีรีส์กันอาจจะไม่ได้ดูละครเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าพอเราเข้ามาเขาก็เปิดรับเราตั้งแต่แรก แล้วก็ support เราตั้งแต่วันนั้นจนซีรีส์ on จนซีรีส์จบก็ยังอยู่กับเราอยู่ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support พวกเราทุกคนเลยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวก็ทั้งผมทั้งไบเบิลด้วยทั้งแก๊ง โฟร์ Minutes ทุกคนแล้วก็ Be On Cloud ทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณที่ support พวกเราในทุกๆงานแล้วกันครับ ก็ยังไงก็สัญญาว่าจะพวกเราจะตั้งใจทำงานที่ดีออกมาเรื่อยๆแล้วกันครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็มีนะคะพี่เจษหนึ่งสองสาม
ครับ